รอดแล้วโว้ยในที่สุดก็ทำได้สำเร็จครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับแม้ว่าเกมนัดส่งท้ายของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า จะเป็นฝ่ายพ่ายให้กับแคนาดาใน ห้า เซตไป สองต่อสาม แต่การได้ หนึ่ง แต้มสำคัญในเกมดังกล่าวครับส่งผลให้สาวไทยของเราครับสามารถพลิกสถานการณ์นะครับแซงหน้าเกาหลีนะครับหนีโซนแดงมาได้สำเร็จแล้วก็ส่งให้วอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีครับตกชั้นอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยโดยสรุปตารางคะแนนในช่วงท้ายตารางเนี่ยก็เกาหลีอันดับ สิบแปด นะครับแข่ง สิบสอง นัดชนะ หนึ่ง มี การแพ้ สิบเอ็ด นัดนะครับมี ห้า แต้มขณะที่ไทยเราเนี่ยแข่ง สิบสอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับแต่ว่าจำนวนเซตได้เปรียบแล้วก็แต้มได้เปรียบนะครับมี หก แต้มก็เลยรอดอย่างฉิวเฉียดในการแข่งขันครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับมีหลากหลายประเด็นเลยนะครับโดยเฉพาะ บทสัมภาษณ์ของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศครับเหมือนเป็นการ ยกภูเขาทั้งลูกออกจากอกเลยนะครับในฐานะกัปตันทีมนะครับเพียวบอกว่าพวกเรารู้ว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเราจึงพยายามอย่างมากเพื่อตอบแทนพวกเขานะครับเพียวยังแสดงศักยภาพในเกมนี้เป็น top score ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของสาวไทยกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับคุณกันนะเออรอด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 
เออ
โอ้
เฮ้ยกู
โห คุณผู้ชมครับรอดจนได้นะครับแม้ว่าไทยของเราจะไม่ถึงฝั่งฝันในการเอาชนะแคนาดานะครับแพ้ไป สามต่อสอง แต่ว่าก็เข้าเงื่อนไขนะครับได้แต้ม
นี่นี่นี่โค้ชออสกับกุยกอดกันครับดูครับยิ้มครับแล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้ครับ
เออ เออ
เนี่ยเออมาชี้ไปชี้มาครับ
เออ
เออนะฮะดูยังคุยกันไม่หยุดครับยังคุยกันไม่หยุดครับ
เออ <laughs> คนเขามองกันทั่วโลกเออ
โอ้ตายแล้วออสกุยไปคุยกันเยอะเอามือปิดปากหน่อย
เออ เออเออคนเขามองกันทั่วโลกนะฮะช็อตก่อนนี่น่าจะเป็นช็อตกอด
นะฮะ อืม
of the day นะฮะสำหรับเรา
อืม
อ้าวนิกจัดมาเดี๋ยวผมสรุปสกอร์ให้นะครับไทยแพ้นะครับแต่ว่าได้หนึ่งแต้มที่ต้องการนะครับไปสองต่อสาม
ครับ
ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ สิบสาม สิบห้า นะครับ
ครับก็เอ่ออันดับแรกก็ต้องแสดงความยินดีก่อนนะครับเราก็ กลับมาจากนรกขุมที่สิบแปดนะครับก็รอดตกชั้นได้นะครับก็ เป็นเกมที่ เรียกได้ว่าทุลักทุเลนะครับตุปัดตุเป๋มากๆเราเริ่มต้นได้ดีจริงๆนะครับวันนี้ในเซตแรกออกนำ เจ็ดศูนย์ แล้วเราก็ปิดเซตแรกไปแบบว่าทำลายเกมรับทำลายระบบการเล่นของทางแคนาดาได้พังหมดเลยอะทั้งเกมรับและเกมรุกอะเขาทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ก็ปิดเซตไปไม่ยากเซตที่สองเองเนี่ยเราก็ออกสตาร์ทได้ดีนะครับออกนำ สี่ศูนย์ คล้ายๆกับในเซตแรกอ่ะก็ควรจะไปได้ง่ายกว่านั้นอ่ะมีจังหวะนำ สิบสองต่อแปด นะฮะ
อืม
ก็ค่อนข้างเยอะนะในช่วงกลางเซตแต่กลายเป็นว่า พอนำไปขนาดนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาลนกันเองนะครับแล้วเราก็เร่งจังหวะแล้วเราก็ไม่หลากหลายพอนะครับโดนบล็อกเขาเล่นงาน ค่อนข้างเยอะนะคือเกมบล็อกแคนาดาเริ่มมาหัวเสาเริ่มมาตั้งแต่ช่วงกลางเซตที่สองเป็นต้นมานะครับเราก็โดนเขาทำคะแนนแซงขึ้นไป แล้วก็แพ้ไปนะครับเซตที่สามเองก็มีจังหวะที่เรานำถึงแปดต่อสี่
อืม อืม ๆ
นะฮะก็น่าเสียดายที่ที่เราเองก็ไปได้ไม่ไม่ไม่ตลอดรอดฝั่งนะครับเซตที่สามนี่หนักเลยโดนบล็อกเขาเล่นงานจนโอ้โห
อืม
หายใจไม่ออกเลยอ่ะ คือ
อืม ๆ
ขมไปทั้งคอเลยนะครับตีไปก็เจอแต่บล็อกตีไปก็ก็เจอแต่บล็อกนะครับมันก็เลยเป็นอันว่าเออเซตนี้เขาก็ทำได้ดีเขาก็กลับมาคือคือเซตแรกเนี่ยมันเขาเป๋นะพอพอมันกลับมาดีพอก็อย่างที่ผมบอกไปวันนี้ว่าว่าถ้ามันดีเท่ากันเนี่ย
อืม อืม
เราก็มีลุ้นที่จะชนะได้แต่ถ้าเราเป๋แล้วเขาดีเนี่ยเราอาจจะได้เซตแต่เราคงไม่ชนะนะครับแต่ถ้าเราดีแล้วเขาเป๋เราชนะได้แน่นอนนะครับก็ก็ชัดเจนว่าเขาเป๋ในช่วงเซตแรกเราก็ชนะได้แน่นอนนะครับแต่กลายเป็นว่าพอเซตสองเซตสามเขาเริ่มกลับมาได้พอมันดีพอๆกันแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสชนะพอๆกันแต้มมันไม่ขาดอ่ะมันจบที่สองคะแนนทั้งสองเซตอ่ะนะครับอันนี้คือเราก็อยู่ในมาตรฐานแต่แค่เขากลับมาหัวเสาเขาเริ่มเริ่มออกคะแนนได้นะครับแต่ว่า
อืม อืมอืม อือ ๆ อือๆ
เรื่องของการเสิร์ฟอ่ะอยู่ดีเราก็เราก็หายไปในเรื่องของของเสิร์ฟที่มันเป็นเสิร์ฟที่ดีอ่ะที่เรามีในช่วงเซตแรกกับช่วงครึ่งทางของเซตที่สองทำให้เขาออกสั้นไม่ได้อ่ะกลายเป็นหลังจากนั้นว่าเซตที่สามช่วงกลางเซตที่สองช่วงปลายเนี่ยเราไม่กล้าเสิร์ฟนะครับเขาก็เปิดบอลแรกได้เขาอาจจะไม่ได้ออกสั้นเยอะแต่เขาก็หัวเสาเขาก็ยังหนักพอที่จะทำลายโซนรับของเราได้นะครับเซตที่สี่จริงๆผมคิดว่าเราไปตั้งแต่ช่วงที่เรา
อืม อืม
เราโดนนำไปช่วงนั้นเดี๋ยวนะฮะผมจำไม่ได้ว่าเราโดนนำไปเท่าไหร่แต่ว่ามันโดนนำไปรู้สึกจะประมาณสี่คะแนนน่าจะแปดสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดผมคิดว่าเราไปแล้วนะ
ครับ
คิดว่าเราไปแล้วนะครับมันรูปเกมอะไรหลายอย่างมันมันเป็นรองเขาไปหมดแล้วอะตอนที่เราเราตามเขาสี่ต่อแปดแต่ว่า เราก็ไปได้คะแนนชุด ที่ทำให้เราไล่ขึ้นมาได้แปดเท่ากันหลังจากนั้นแต้มมันก็สลับกันไปกันมานะครับมีช่วงที่ เอ่อแคนาดาเองก็สับสนกับตัวเองนะครับก็งงเหมือนกันว่ากุยติเปลี่ยนหน้าสามตั้งแต่ช่วงที่ เล่นไปแค่ หกเจ็ด คะแนน <laughs> ซึ่ง ผมไม่เคยเห็นใครเขาทำกันลักษณะนี้นะครับแต่ลุงกุยเขาก็รีบก็มองได้สองมุมมุมแรกก็ อาจจะเอาลงมาซื้อเกมบล็อกมั่นใจในบล็อกที่มันต่อเนื่องมาจากเซตที่แล้วก็จะเอาฉีกไทยให้ห่างไปเลยจากการเล่นเกมบล็อกนะครับ
อืม
แล้วก็จะพยายามเพิ่ม ตัวบุกให้มันมากขึ้นฉีกเราให้ขาดตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยตัวที่มันไม่จำเป็นนะครับซึ่งหน้าสามของกุยติในช่วงต้นเซตที่สี่อ่ะ
อืม อือ ๆ
ถือว่าเป็นหน้าสามมรณะเลยนะของเขาเองนะไม่ใช่ของของเรานะนะครับแล้วก็พอเกมมันผลัดมาในช่วงกลางเซตเป็นต้นมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าแคนาดาเองก็
อืม อือ ๆ
เบาลงไปทั้งในเรื่องของการเล่นเกมบุก เกมรับเองก็โซนค่อนข้างห่างไม่ไม่แน่นเหมือนในช่วงเซตสองเซตสามก็ไม่รู้ว่าว่าว่าเกิดจากอะไรนะครับก็จะไม่พยายาม
ครับ อือๆ
พูดในแง่ของที่ว่าเขาเขาตั้งใจจะจะอ่อย ก็ไม่อยากจะพูดถึงตรงนั้นก็ให้ถ้าพูดถึงในเรื่องของเกมกีฬาก็อาจจะเป็นในเรื่องของสมาธิที่มัน
อืม
ที่มันก็ ก็ดูแผ่วลงไปแล้วก็วางใจไปนิดนึงว่าเกมมันมันอยู่ในมือเขาแล้วรูปเกมต่างๆ
ครับ
ประกอบกับสาวไทยเองก็ไม่มีอะไรจะเสียนะครับก็พยายามที่จะใส่ ทั้งพลังแรงกายแรงใจที่มีในการที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะพยายามตีเซต ที่สองของทางแคนาดาให้แตกให้ได้นะครับแคนาดาเองก็ก่อความผิดพลาดค่อนข้างเยอะในช่วงปลายเซตที่สี่มีทั้งเสิร์ฟเสียมีทั้งรับไม่ได้ตีเสียนะครับมีทั้งรับบอลแรกล้นจะไปเซตไปควักมาเสียฟาวล์จนกระทั่งแต้มสุดท้ายก็โดนจับฟาวล์แล้วกรรมการเองก็
อืมๆ
ไม่ให้ challenge นะครับก็พยายามไปโวยกันสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้เซตนี้มา
อืม ๆ
แบบชนิดที่เรียกว่า เป็นเซตที่ทำให้เราได้อยู่รอดในในในฤดูกาลนี้ก็คือตามเป้าของเราแต่ว่าก็คงมีการพูดถึง ในส่วนของเซตนี้กันเยอะนะครับว่าว่าแคนาดาเขามาไม้ไหนแล้ว เรารอดได้อย่างไรแต่ถ้าผมจะมองเป็นในลักษณะของเกมกีฬาก็คงจะมองไปในเรื่องของสมาธิแล้วก็เรื่องของความละเอียดละกันแล้วการวางแผนผิดของทางกุยเดตินะครับแต่ถ้าใครจะมองว่าเขาช่วยเราหรือว่าเขาพยายามจะอ่อยให้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับซึ่ง
อืม อืม
ซึ่งผมเองก็ มีคิดในลักษณะนั้นแหละก็ก็พูดไปหมดแล้วในช่วงที่บรรยายเกมส่วนเซตที่ห้าไม่ต้องไปพูดถึงแล้วครับเซตที่ห้าเองก็ ก็ไม่มีอะไรก็คนหมดแรงทั้งสองทีมมาเจอกันก็ประสบความสำเร็จกันไปทั้งคู่แล้ว อ่าไทยก็ไทยก็รอดตกชั้นแล้วแคนาดาเองก็ก็ชนะก็ดีไม่ชนะก็ไม่เป็นไรก็มามาชี้ขาดกันในช่วงท้ายเกมซึ่งจุดเปลี่ยนก็คือจังหวะที่แต้มเสมอสิบสองเท่าอ่ะออมสินตีเสียแล้วก็โมเมตีเสียนะครับมันก็เลยเป็นอันว่าเราก็เลยแพ้ไปในเซตนี้ประมาณนี้ครับ
ครับ อืมๆ อืม ครับ อ่า box score เกมนี้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามาถูกเวลาจริงๆนะครับ top score เกมนี้เป็นกัปตันทีมนะครับ เพียวอัจฉราพรคงยศครับ ยี่สิบเจ็ด แต้ม หนึ่งเสิร์ฟ ace นะครับ แล้วก็กับอีก ยี่สิบหก ตบ ขณะที่รอง top score เป็นบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับ ยี่สิบสาม แต้ม ยี่สิบสาม ตบนะครับ แล้วก็อันดับสามเป็นทัดดาวนึกแจ้งครับ
อืม
สิบห้า แต้มนะครับ สิบสาม ตบ สอง บล็อก มีศศิภาพรออมสินมา มาว่ะ แจ้งเกิดเลย แปด แต้ม หก แต้มกับ สอง บล็อก กัญญารัตน์ ห้า แต้มอ่ะ เออ น้อง น้อง น้องโบมาแล้ว เออ เกมนี้มาดีเฉยเลยนะ แล้วก็พรพรรณเกิดปราชญ์
อืม
สี่ แต้ม พรพรรณทำสี่แต้มได้ไงวะ มีสองบล็อกกับอีกสองเสิร์ฟเอส โอ้โห วริศราศรีทาเลอร์ สี่ แต้มครับ นะ จากตบทั้งหมด ธนัชชา สี่ แต้ม วิมลรัตน์ สาม แต้มกับอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของแคนาดาเนี่ยนะครับ top score ก็ตามคาด จอห์นสัน ยี่สิบห้า แต้ม สอง ยี่สิบสอง ตบ หนึ่ง เสิร์ฟเอส แม็กจิโอ แม็กลิโอ นี่ สิบเก้า แต้ม สิบ ตบกับอีกหนึ่งบล็อกนั่นเองนะครับ ซึ่ง อ่า ระหว่างที่คุณนิกกำลัง เอ่อ วิเคราะห์หลังเกมก็ตัวเพียวก็ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะครับ
ครับ
ก็ร้องไห้เลย โค้ชออสนี่ก็หน้าแดงเลย <chuckles> ดูสัมภาษณ์แล้วก็ผมดูนะ บรรยากาศหลังเกมเนี่ย ของสาวไทยดูจะคึกคื้นกว่าแคนาดานะ แคนาดานี่ชนะก็จริง แต่ว่าดูกองเชียร์ กอง กองเชียร์จากประเทศไทยนะครับ หรือว่าแฟนคลับคนไทยไปเชียร์ที่สนามเยอะมากนะ ที่อาร์ลิงตันนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ซึ่งตัดเกรดหน่อยนิก วันนี้เราคุณว่าใครเป็น key part สำคัญสำหรับคุณเลย
ก็ชมพรพันธ์นะครับช่วยเยอะวันนี้
เออคิดเหมือนผม
ในการ
คิดเหมือนผม ผมให้พรพรรณเหมือนกัน วันนี้พรพรรณสุดยอด
ในการ เอ่อดึงบอลให้เพื่อนเล่นนะครับในการพยายามแต่งจังหวะให้ให้ให้เพื่อนเล่นนะครับหลอกบล็อกได้ค่อนข้างเยอะอีกคนหนึ่งที่ก็ต้องชื่นชมเป็นพิเศษก็คือน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนเออเพียวก็คงไม่คิดว่าจะมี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 วันนี้วันวันที่กลับมาได้นะครับวันที่กลับมาได้ในรายการนี้เออคือมัน
อืม อืม อืม
สภาพจิตใจมันมันหนักหน่วงมากแล้วเขาก็กลับมาได้ในวันที่สำคัญนะครับน้องบีมเองก็
อืม
อาจจะมามาหายหายแต่ว่าก็ไม่มีบีมวันนี้ก็ไม่ชนะอยู่ดีไม่ไม่มีบีมวันนี้ก็คงไม่ได้สองเซตอยู่ดีก็อาจจะวูบวาบในช่วงแรกแล้วก็ค่อยๆโดนเอ็กซ์ค่อยๆโดนดูแลบริการก็เลยเป็นอันว่าก็ก็หายไปบ้างแต่ก็ยังมีถึงยี่สิบสามคะแนนนะสำหรับทางด้านของน้องบีมวันนี้น้องบีมกับน้องเพียวนี่ตีเท่ากันเลยห้าสิบแปดลูกนะครับเพียวได้มายี่สิบหกบีมได้มา
ครับ ครับ อืมๆ อืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเคนะเกือบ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  ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบต้นๆสี่สิบกลางๆก็ถือว่า
อืม
ไม่แย่นะครับเอ่อก็ยอดเยี่ยมครับที่เหลือก็ยังมีใครอีกเอ่อชมพู่เนี่ยสี่คะแนนเลยนะมือเซตนะบล็อกไปสองเซิร์ฟเอสไปสองนะครับน้องโบเองก็ได้ได้ได้โอกาสในช่วงเอ่อโค้งสุดท้ายนะครับเซตสามเซตสี่ก็ทำได้ดีลงมาแทนทางน้องไก่ที่เจ็บไปน้องไก่นี่เดี๋ยวต้องไปตามว่าเจ็บอะไรไก่รัตน์คำวงยอดเยี่ยมวันนี้นะครับผลงานชัดกว่าปิยะนุช
เออ ชมพู่ท็อปมาก อืม
แป้นน้อยมากในการช่วยดึงบอลนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของน้องออมก็ก็โอเคนะพอทนน้องออมเองก็ลงมาลงมาช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับทางศศิประพรจันทวิสูตรนะฮะ
อืม อืม ๆ
เออก็ก็ก็อาจจะมีตีเสียบ้างตีอะไรบ้างแต่ก็โดยรวมแล้วก็ลงมาผ่อนได้ค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อน้องเฟิร์นก็วันนี้ก็เอ่อได้ช่วงต้นแล้วก็ค่อยๆหายไปสู้ไม่ไหวสู้ความสูงของบล็อกผู้เล่นแคนาดาไม่ไหวนะครับทัดดาวสิบห้าคะแนนน่าชื่นชมครับตีไปสิบสามแล้วก็บล็อกไปสองนะฮะเอ่อก็เป็นอีกวันนึงที่ที่ทัดดาวเองก็ก็เต็มที่แล้วนะครับอืมก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ประมาณนี้สำหรับนักกีฬาของไทยนะครับ
อืม ๆ อืม อืม อือๆ ๆ อืม อ่า สำหรับผม ผมให้ เอ่อ พรพรรณเหมือนกัน พรพรรณนี่ท็อปจริง คือสุด ๆ อะ แบบ บอลบางบุบางลูกยากนะ เพราะวันนี้ถ้าใครสังเกตดูดีบอลแรกเราไม่ค่อยดีนะ ต้องวิ่งย้อนไปย้อนมา แต่ก็ป้อนให้กับเพื่อนๆอ่ะ โดยเฉพาะการพยายามแบบให้เพียวอ่ะมี power ให้ได้ แล้วก็ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเพียวเองเกมนี้ได้ได้มีโอกาสเยอะเหมือนกัน อาจจะมีพลาดมีพลาดติดๆ ปกติถ้าเราเห็นเธอพลาดติดๆเนี่ยเธอจะต้องไปพักแล้ว แต่ว่าโค้ชออสเขาให้เล่นต่อ เพียวก็มีส่วนสำคัญมาก
ครับ
ในฐานะ character ของความเป็นผู้นำในเกมนี้ ผมว่าเพียวรับผิดชอบได้ในระดับที่โอเค ช่วยทีมได้วิทยาก็โอเค
ครับ
ทัดดาวก็ตามมาตรฐานนะครับ ถือโดยรวมแล้วก็ผมว่าสอบผ่านนะครับ ซึ่งสำหรับมุมผมเกมไทยกับแคนาดาเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมจะจำไว้เลยว่ามันคือเกมที่โคตรมันนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ระทึกเกมหนึ่งบีบหัวใจจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ
อืม
แล้วเราก็ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ เรารอดไปเล่น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก นะครับ ซึ่งเออมันก็ดีกว่าที่เราจะต้องไปหล่นชั้นไปแล้วก็ไม่รู้อนาคตของเราจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ได้ยืนระยะอยู่วันนี้นะครับเอ่อแพ้แคนาดาเราติดลบเท่าไหร่นะครับ แพ้สองต่อสามเนี่ย ติดลบประมาณ ศูนย์จุดแปดหก มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
ผมกดให้นะ ศูนย์จุดแปดหก ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายสักเท่าไหร่ แต่ก็ยืนยันการันตีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปตารางคะแนนกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ทีมเลือกอ่ารอบ final ได้ครบแล้วนะครับ แต่ว่าท้ายตารางเนี่ย ตอนนี้ เอฟ ไอ วี บี กำลังสรุปอยู่ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า
อืม
เราได้หก เราชนะเกาหลีด้วยการมีหกแต้มนะครับ
ครับ
แมตช์วินเท่ากันที่หนึ่ง แพ้เท่ากัน
เซตเซตเซตได้เซตเสียก็ก็ชนะ
นะครับ
เซตเสียเสียน้อยกว่าเซตหนึ่งอืม
เอาเหรอ เออใช่ใช่
สิบเอ็ดสามสี่กับสิบเอ็ดสามห้าอืม
ใช่ใช่ ใช่ แล้วเราก็ได้แต้มด้วยนะครับ ก็ถือว่าเฉียบนะครับ ประสบความสำเร็จยิ้มได้ มีความสุขได้นะครับ สำหรับแฟนๆของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย นี่เป็นอีกหนึ่งรายการที่ผมบอกได้เลยว่าการเดินทางตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเป็นแบบ โอ้โห โคตร โคตรอภินิหารนะครับ โคตรแบบ
โหคือคือชนะหนึ่งแล้วรอดตกชั้นนี่แบบว่า นะ
มันไม่ง่ายนะ
<laughs> อืม
มันไม่ง่ายนะ แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่า โอ้โห เขามาดีจริงๆนะครับ ทุกทีมปีนี้มาดี ต่อไปก็คงจะต้องประเมินกันใหม่ ก็ดีเหมือนกัน ที่เรารอดตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาประเมินคู่ต่อสู้ใหม่ คู่ต่อสู้ที่เราคิดว่าเราจะชนะเขาได้ วันนี้ไม่ง่าย วันนี้ไม่หมูแล้วนะครับ เราต้องมาประเมิน
ไม่น่าจะเหลือ ไม่น่าจะเหลือแล้ว
ใช่ ปี สองพันยี่สิบหก ไฟลุกแน่ ถูกป่ะ
เออ
สองพันยี่สิบหก
นะฮะ
ไฟลุกแน่ แล้วก็ ก็แสดงความยินดีกับแฟนกีฬาทุกคน ผมเองก็มีความสุข ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งอะนะครับได้เห็นสาวไทยแล้วก็
ครับ
เอ่อ ได้เห็นรอยยิ้มของคนไทย วันนี้รายงานบอกว่าช่วงของการถ่ายทอดสดทาง YouTube อ่ะ คนดูเป็นแสนอ่ะนะครับ
อืม
แล้วมันแข่งไม่ได้แข่งวันธรรมดา ไม่ได้แข่งเวลาปกติ แต่แข่งวันจันทร์นะครับ ตีสามนะครับ
อืม
แต่แฟนกีฬาไทยเครียดนะ ผมเห็น ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับคนดูก่อนเกม ผมรู้ได้เลยว่าทุกคนเครียดนะครับ ผมเห็นตอนที่ผมทำคอนเทนต์ว่าไทยจะรอดนะ แล้วก็เงื่อนไขแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทุกคนเครียดนะครับ นอนไม่หลับ แต่วันนี้นะครับ ทุกคนน่าจะมีความสุข ไปทำงานแล้วมีความสุข ยิ้มได้ เกือบ สามแสน ใช่ไหมคุณสุวัสดิ์ขอบคุณมากครับ
ครับ
โห เยอะนะ เยอะนะ แล้วก็นี่แหละ นี่แหละ เป็น เป็นสิ่งที่ ที่ดีสำหรับ อ่ะ อ่า การเริ่มต้นใหม่แล้วกัน การเริ่มต้นใหม่ของสาวไทย แล้วก็ในยุคของโค้ชออสที่เข้ามาแล้วดูทุลักทุเลหน่อย จากนี้นะครับ ยังเชียร์กันต่อนะครับ สำหรับสาวไทยเรายังไม่จบภารกิจนะครับ นี่คือ
ได้พักได้พักสัปดาห์สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าก็ซีวีลีกแล้วอืม
เพิ่งจะ ใช่ เพิ่งจะภารกิจแรกของปีครับ ภารกิจที่สองก็คือซีวีลีกสองสนาม แล้วก็เปลี่ยนธรรมเนียมด้วย ปกติเราจะเล่นสนามสองนะ แต่งวดนี้สนามแรกที่ประเทศไทยเราเลยนะครับ ที่โคราชบัดนี้ใช่ป่ะ
ครับ
โคราชนะ ที่โคราชนะครับ
ครับ
ก็มาต้อนรับน้องตู้เย็นคนสวยกันหน่อยนะ
อืม
เขาเตรียมล่อเป้าเราอยู่นะครับ เขาไม่ไปเล่นรายการพิเศษที่จีนเพื่อจะเก็บมาซัดเราโดยเฉพาะอยากได้แรงกิ้งจากเรา จะแซงเราในแรงกิ้งโลกนะครับ แต่ว่าเสียดายนะว่า วี เอ็น แอล ไทยยังอยู่นะ เวียดนามนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวยังมีชิงแชมป์โลกให้ได้ติดตามด้วยนะครับ
ครับ แชมป์โลกแล้วก็ซีเกม
ซีเกมนะครับ
อืม
โอ้โหลุยกันยาวๆ มีความสุขนะครับ กันทุกท่านทุกคนนะ อันนี้มีอะไรฝากแฟนๆไหม สุดท้ายแล้ว
ก็ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เอ่อเรามีความสุขแล้วกันนะครับก็เอ่อก็ขอให้กองเชียร์งดต่อว่า งดงดด่าโค้ชงดด่านักกีฬากันสักครึ่งวันแล้วกันถ้าทำได้นะ
อืม อืม อืม
เออยินดีไปกับพวกเขาก่อนนะครับไม่เป็นไรเราอาจจะไม่ได้รับชัยชนะแต่ว่ามันก็ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้ได้อยู่รอดกันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวช่วงค่ำค่อยมาสรุปอะไรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้อีกทีก็ได้พี่แชมป์นะครับตอนนี้ก็ก็สว่างแล้วเนาะนะฮะแยกย้าย
ใช่ ใช่ๆ อีกทีหนึ่งใช่ครับ <chuckles> เอ่อนี่เชียร์ตั้ง
เออก็ประมาณนี้วันนี้ก็ก็ก็ดีใจที่ปีปีปีหน้าเรายังจะได้ได้ดูไทยเล่นใน
ตีสามนะโอ้โฮ
วี เอ็น แอล กันต่อนะครับ
อืม อืม
อืมปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่มีถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีแต่ว่าก็คงจะเห็นแล้วว่ายังไงวอลเลย์บอลหญิงก็ยังเป็นกีฬาที่แฟนๆให้กำลังใจกันเยอะมากไม่ได้น้อยหน้าฟุตบอลชายทีมชาติไทยเนาะ
เอาละครับ อืมอืม
อืม
ใช่ครับ
ก็ที่เหลือก็เดี๋ยวรักใครชอบใครก็ไปตามเชียร์กันต่อในรอบแปดทีมสุดท้ายผมเชื่อว่าบรรยากาศก็ก็คงจะไม่ต่างกับโอลิมปิกมากที่กองเชียร์ของไทยเองก็เป็นกองเชียร์ของชาติยักษ์ใหญ่หลายๆชาติก็คงจะไปให้กำลังใจกันนะครับ
อาอันนี้ก็ อืม อืม
รักบราซิลก็เชียร์บราซิลรักจีนก็เชียร์จีนรักตุรกีและอิตาลีก็ก็ไปเชียร์หมดหมดหน้าที่ของของทีมสาวไทยละตอนนี้ก็เป็นเรื่องของของการลุ้นแชมป์แล้วก็รักใครชอบใครก็ไปเชียร์กันแล้วกันนะครับ
ครับผม อ่ะคลิปนี้เราทั้งสองคนลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ครับ
ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ